ครับผมครับผมก็วันนี้ก็เป็นแพรวชลิตี้นะครับก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราได้ร่วมมีส่วนในการทำบุญทางนี้ด้วยเพราะว่าของปีก่อนนก็จะเป็นถือท่าเราได้ร่วมประมูลกันไปนะครับผมั้งนี้ก็มาเป็นแบบม้วกใช่ครับผมก็รายได้ทั้งหมดก็นําไปบริจาคให้ผู้ประสบภัยภาวโควิดใช่ครับผมครับผมรู้สึกเป็นเกียรติมากทำแล้วก็รู้สึกดีใจมากครับที่ได้ร่วมในการทําบุญใหญ่ท้งนี้ด้วยครับแล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้ร่วม ทำบุญกับแฟนๆทุกคนนะครับผมที่มาร่วมกันทำบุญนะครับก็หวังว่าผลงานการกระทั่ในครั้งนี้ของพวกเรานะครับจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีความสุขกันทั่วหน้าต้อนรับปีใหม่เลยครับผมผลงการกระทั่บุญเนี่ยท่าดีอ่ะท่าดีอ่ะเออเป็นยังไม่คิดยังคุยกันอยู่เลยว่าตื่นเต้นมากเพราะว่าเป็นอีเวนต์แรกที่ได้เจอแฟนคลับในให้าง ของปีนี้ใช่แล้วก็ไม่ได้ออกอีเวนต์สองคนพร้อมกันการที่จะอีเวนต์จริงจังมาสักสักระยะแล้วฮะอันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วสนุกดีครับผมสั่นอยู่เลยนางสั่นใช่นางสั่นอยู่เลยอาจจะพูดไม่ค่อยรู้เรื่องไปบ้างนะครับเพราะตื่นเต้นพูดถึงเรื่องละครของยี่นึงสามเป็นยังไงบ้างสามเป็นยังไงบ้างคะครับผมเออ่ที่แรกสามก็จริงๆอะถ่ายเสร็จตั้งแต่กลางปีที่แล้วแล้วฮะแล้วก็พอดีมันติดปัญหาเรื่องโควิดก็เลย ยังไม่ได้ฉายแล้วพอจะมาฉายปลายปีเนี่ยมันชนกับอีกเรื่องหนึ่งของทางท่ายพอดีก็เลยเลื่อนมาเป็นต้นปีต้นปีนี้ก็ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับก็ได้ดูแน่นอนครับผมแฟนด์ใหอัปเดตเกี่ยวกับซีรีส์นี้ครับผมก็มีเพิ่งจบไปครับผมจากศูนย์ถึงสิบก็เป็นซีรีส์ดีๆสำหรับครอบครัวครับผมซีรีส์น้ำดีครับผมแล้วก็สำหรับแคมปปีหน้าก็มีคร่าวๆไว้แล้วครับผมเดี๋ยวรออัปเดตกันอีกที ต้องรอติดตามอะไรนะฮะเป็นคู่เป็นคู่เดี๋ยวก็ได้เห็นนะฮะแต่ว่าไม่ต้องอุบไว้ก่อนใช่ครับม่ราะเขาให้พูดหรือเปล่าใช่ฮะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อพูดไปทุกทีเลยนะครับผมโอเคขรบน้ครับแล้ี่เ้ครับแล้วผมปีหน้าก็ถ้าเรื่องผลงานการแสดงก็เดี๋ยวตอนนี้อยู่ในโปรเซสของการพูดคุยอยู่ครับผมแล้วก็ ปลายปีหน้าก็จะมีคอนเสิร์ตมิเลนไอยนะครับผมมีผมแล้วก็น้องเพสครับครับวของมีนะครับผมปีหน้าก็มีละครนะครับทางช่อง3เรื่องแรกของมีนะครับเพชรฆาตจันเจ้านะฮะต้นปีเลยแล้วก็ภาพยนตร์เรื่องพี่นาคเหมือนกันครับภาคสามนะฮะต้นปีเหมือนกันเดี๋ยวฝากติดตามกันเยอะๆเลยนะครับ